เราจะเอาร่างกายตัวเองเอาชีวิตและจิตวิญญาณของเราออกไปเที่ยวหาเพื่อนไม่เจอ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ตอนทำไมเรามาทางนี้
เราโง่ไง
ใช่มันถ้าเกิดมีคนพายเองไหมพวกอยากลองพายเอง พักได้แอร์เย็นสบาย เตียงนุ่มน่านอน น้ำร้อนมี Wi-Fi ทุกคนสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ J on Air ใน episode ที่ 2 นะครับ ทริปนี้เราจะออกเดินทางไปไกลกว่ากรุงเทพนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ใช่นิดนึงแหละแอบไปเยอะอยู่ เพราะว่าทริปนี้เราจะไปภูเก็ต <laughs> เราไปภูเก็ตกันครับ วันนี้ก็มีความงองแง ไม่อยากตื่นกลัวตื่นไม่ทัน เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเราทำงานมาตลอดตลอดทั้งสัปดาห์เลยอะแล้วก็มีความงองแง ตอนแรกก็กะจะเททริปนี้แล้วกะว่า หยุด 4-5 วันนี้กะว่าจะนอนอยู่บ้านเฉยๆก็จะไม่ทำอะไรใช่ไหมครับ แต่ว่าคำสัญญาที่เราบอกไว้ว่าเราจะเอาร่างกายตัวเองเอาชีวิตและจิตวิญญาณของเราออกไปเที่ยว แล้ววันนี้เราก็ตื่นออกมา เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ เรามาดูกันว่าทริปนี้เราจะมีอะไรเกิดขึ้นในทริปบ้าง ซึ่งแผนกำหนดการวันนี้ครับ เราจะไปกัน 3 วันนะครับ Day 1 คงเป็นการเที่ยวโรงแรมกันเที่ยวในเมืองภูเก็ตนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเราจะพาทุกคนไปที่ไหนเราไม่บอกเราอุบไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปเราจะเป็นยังไงนะครับ นี่น่าเกลียดแล้ว รอเครื่องบินออกครับ ถึงภูเก็ตเรียบร้อยแล้วครับทริปนี้นะครับผมไม่ได้มาเที่ยวคนเดียว <laughs> มีเพื่อนมารับก็เป็นเพื่อนคนสนิทแหละก็เป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งมาเที่ยว ก็คือนางอยู่ภาคใต้ก็เขาจะเป็นคนพาผมไปเที่ยวพาไปทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่เนาะ <laughs> เหมือนใช้แบบ local guide ในการพาเที่ยวภูเก็ตเลยอะเรานัดนางไว้ที่ประตูออก2เดี๋ยวดูกัน 2เอ๊ะนางอยู่ไหนเนี่ย บอกว่ามาถึงแล้ว หาเพื่อนไม่เจอ เธอโทรหานางก่อนว่านางอยู่ไหน ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว อยู่ในห้องน้ำเหรอ โอเค ได้ อยู่แถวนั้นแถวร้านของชำนะ มินิมาร์ท yes มินิมาร์ท โอเค ได้เจอกัน โอเค bye bye เพื่อนอยู่ในห้องน้ำ <laughs> เพื่อนเราใส่เพื่อนรอไม่ไหวให้เพื่อนทิ้งให้เรารอตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวนางมารับ เจอกันครับ <laughs> เราเจอกันแล้ว
เออเราเจอกันแล้ว
อยู่ไหนเรากำลังจะไป ไปไหนนะ
พังงาค่ะ
พังงาเดี๋ยวก่อนมาภูเก็ตแล้วไปพังงาใช่ไหม
ใช่
นี่คือเราไม่บอกเราใช่ไหมว่าเราจะไปไหนต่อ
ไม่บอกค่ะจะได้เซอร์ไพรส์ค่ะไปค่ะ
ไม่บอกเหรอ เอ้ยคน local มากเราเดี๋ยวลงรถมาเราอยู่บนรถแล้วนะครับเราไปไหนกันอันดับแรก
ไปอีเดนค่ะแล้วก็แวะทานข้าวก่อนรีสอร์ทที่เขาหลักค่ะ
ไปอีเดนอีเดนคืออะไร อีเดนคือรีสอร์ทที่เขาหลักที่เราจะพักคืนนี้ซึ่งอยู่จังหวัด่
ใช พังงา
พังงา แต่เราลงที่ภูเก็ตแล้วเราขับรถไปพังงากัน
ภูเก็ต ใช่1 ชั่วโมงนะคะ
นะครับ แล้วระหว่างทางหิวปะ
หิว
หิวจะกินอะไรเบาๆไหม
จะกินหนักๆหรือเบาๆหรอถ้างั้นไปโรงแรมก่อน
แต่จริงๆเรากินบนเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะ ไปโรงแรมก่อนโอเคถ้าเกิดระหว่างทางมีอะไรอร่อยเราก็แวะตอนนี้ทุกคนเราก็ถึงกี่โมงเนี่ยตอนนี้คือ 4:30แล้วด้วยความที่เราเป็นคนตื่นสายเนาะเราก็จะไม่ทำอะไรตอนเช้าๆตอนแรกเราจะวางแผนไปที่ไหนนะเกาะซิมิลัน
เกาะซิมิลันอีก2 วัน
เกาะซิมิลันอีก2วันแต
แต่
่
เกาะปิดค่ะ
ก็ปิด <laughs>
โบ๊ะบะมาก
นี่คือ
ทำการบ้านมาดี
ใช่ทำการบ้านมาดีเราวางแผนเรียบร้อยแล้วล่ะครับว่าเราจะไปที่ไหนคือ well plan ก็อย่างนี้แหละ <laughs> ทริป well plan อย่างนี้แล้วชุดว่ายน้ำที่เราซื้อมาก็
ก็ได้ใช่เดี๋ยวไปที่อื่นกันค่ะ
ไปเกาะอื่นกันเกาะนั้นคือที่ไหน
เดี๋ยวพัทยากันอุ้ย
พัทยาหาดนายางหรืออะไรเงี้ยมันคือเสน่ห์ของการเดินทางเนาะ
ใช่
จริงว่าอะไรก็
สนุกของการเดินทาง
มีใครบอกสักคนหนึ่งอะว่าจริงๆการเดินทางสิ่งที่สนุกที่สุดคือระหว่างทางเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างทางเราจะเป็นยังไงจะมีความ unplan ใดๆถามว่าทริปนี้มีการวางแผนไหม มี นิดนึง มีประมาณ 10% 20% ที่เหลือ 80% คือตามอารมณ์ล้วนๆเลยคือเจออะไรแวะเจออะไรแวะ
โอเค
โอเค
Let's go ไปกันค่ะ
let's go ถึงโรงแรมแล้วครับมาดูผู้หญิงถอยรถ
ไทยชำนาญมีกล้องหลัง
นี่
ไทย
นี่ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมอะไรครับ
อีเดนค่ะ
อีเดนใช่อยู่ที่เขาหลักกระบี่ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่อีเดนเขาหลักอยู่พังงาดีใจไหมที่ได้มา
ใจ
<laughs> ซึ่งคนจองคือคนนี้ นี่ มาด้วย welcome drink แล้วก็พาลอนะครับเชิญเลยครับคุณผู้หญิงครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยฮะ นี่ เรามาดูกันว่า welcome drink ของเขาเป็นอะไรมาด้วยแก้วแบบนี้นะ อารมณ์เหมือนได้กินยัง
อย่างน้ำมะตูมใช่ไหม
เหมือนน้ำมะขาม เหมือนน้ำมะขาม แต่ถ้าเย็นก็ชื่นใจดี
กระเจี๊ยบไหม
เราคนละรสกันเหรอเราได้คนละรสกันเหรอ
รสเดียวกันแหละกระเจี๊ยบ
อ๋อเหรอเออเออเฉลยแล้วมันคือกระเจี๊ยบแต่รสชาติเหมือนมะขามเลยแต่เราก็ไม่เป็นไรหรอก
หรือมะขาม
ไม่ เราว่า เออเราว่ากระเจี๊ยบถ้าตอบอีกรอบหนึ่งจะตอบว่ากระเจี๊ยบ
เขาหลัก
ใช่
ซีฟู้ดกับกระชังเอาอะไร
เออ เขาหลักซีฟู้ดกับกระชัง
ตรงนี้ใกล้ๆเขาหลักซีฟู้ด
มันแตก ต่างกันยังไงสองร้านนี้
กระชังมันจะไปท่าที่แพปลา
อาที่แพปลา
ใช่ออกไปก็เหมือนกับอยู่บนโป๊ะแล้วกินบนโป๊ะแล้วก็เขาหลักซีฟู้ดก็ตรงเนี้ยที่ผ่านมาก็ริมทะเลนิดนึงอะไรอย่างงี้
อืม กระชังดีไหมว่าตอนแรกเธออยากไปกระชังนี่
ใช่
เออกระชังคือกระชัง
อ่ะ
เออจบ
โอเค
จบเอ๊ะทำไมเมื่อกี้ตอนทำไมเรามาทางนี้
เราโง่ไง
เออทำไมแทนที่เราจะเดินเข้ามาตรงๆแล้วทำไมเราเดินวนไปข้างล่าง
เดี๋ยวนี้มันออกนอกโรงแรมเดี๋ยวนะ
เออนี่ มารถก็มารับแล้ว
อ่ะค่ะรถอยู่ตรงนู้นค่ะ
ครับผม เรามาถึงที่ห้องแล้วนะครับ มีการ์ดแปะเรามารีวิวห้องกัน ว้าว นี่ ครับ ห้อง ชุบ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  เตียงแน่นอน ไปดูห้องน้ำ อันนี้คือส่วนของห้องน้ำ นี่ที่อาบน้ำ ว่า นี่คือเตียงนอน เดี๋ยวขอจะพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานอร่อยๆข้างนอกมื้อค่ำเนาะ มื้อค่ำคืนแรกที่พังงาดูดีว่า ไกด์เรา <laughs> คนโลคอลนี่จะพาเราไปกินข้าวที่ไหนเราถึงกันแล้วนะครับ ร้านกระชังด้วยความที่ชื่อกระชังร้านอาหารก็เลยเป็น เนี่ยคือไปทางเหมือนเป็นสะพานปลาเลยอะฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ฉายาภาคใต้เนาะฝน8แดด4 <laughs> เกือบพูดผิด ขอโทษเรารู้สึกว่าร้านต้องอร่อยแน่เลยเพราะว่า แค่เดินมาเนี้ยกลิ่นอาหารซีฟู้ดมันตีขึ้นหน้าแล้วอะ นี่ร้านมันเป็นกระชังอย่างนี้เลย ทุกคนพื้นแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สองที่ครับ ดูวิวทุกคน ดูวิวก่อน เราสั่งอาหารก่อนเพราะตอนนี้หิวมากๆเฮ้ยของน่ากินเยอะมาก
หิวแหละสั่งใหญ่เลยใช่ของน่ากินฉันขอดูก่อน
อย่าดูถูกความหิว ขอเตือนทุกคนว่าห้ามสั่งอาหารตอนหิวนะครับเพราะว่าจะสั่งมาเยอะ อิ่มจากมื้อนี้ เกลี้ยงโต๊ะ เดี๋ยวเราจะไปหาโรตีทานกันเนาะมาถึงภาคใต้เราก็ต้องกินโรตี ขนมประจำชาติเรา กินข้าวแล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยขนมหวาน ขึ้นรถ ได้โรตีเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็กลางคืนที่ถนนเส้นหลักที่พังงา ก็จะคึกคักประมาณนี้นะครับ ไป
เอาขนมหวานไหมคะ
เอาไหม จัดมาอยากกินอะไรปะล่ะ
บัวลอยอยากกินไหม เราจะกินหมดไหมว่ามีโรตีแล้วอ่ะอยากกินอะไรอ่ะ
เอาบัวลอย
ไหนบัวลอยไหนมีไหม
ไม่ป่ะครับมีบัวลอยป่ะครับ
เอานะเอา
โอเคบาย
ไป
ไป
ถ้าจะกินขนาดนี้จะไม่ผอม
กลับโรงแรม
จัดเต็มมา สองลูก
ตอนนี้ขนมบนรถคือแยมโล
จุกค่ะ
แยมโลหนึ่งแถวไม่ใช่หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งแถว
หนึ่งโลใหญ่ๆอ่ะ
แล้วก็ลำไย
ลำไยคริสตัล
บัวลอย แล้วก็โรตีนะครับ ทีนี้เราก็จะมุ่งหน้ากลับโรงแรมครับ กลับไปพักคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวว่ากัน จริง ๆ เราก็มีแผนเที่ยวแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ แต่เราจะเป็นไปตามนั้นไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้เรากลับห้องไปพักผ่อน แล้วเพราะว่าเมื่อวานก็เมื่อคืนก็นอนน้อยมา ขอไปพักสักงีบแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย Good night สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน Day 2 กำลังจะไปกิน breakfast เป็นการตื่นเช้าในรอบ หลายสัปดาห์ แต่ก็เป็นการตื่นเช้าที่สดชื่นนะครับ เพราะว่าเป็นการตื่นเช้าในวันท่องเที่ยวแบบมันก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนวันที่เราไปทำงานเนาะ อุ้ยอุ้ย เจอคนสวยแล้ว เจอคนสวยแล้ว ไปกินข้าว รอนานยัง โรงแรมเขาก็ใหญ่ดีเนาะ เดินตอนกลางคืนนี่มีหลงได้
เลิศอยู่ดีอยู่จะบอกว่าอีกโรงแรมนึงใหญ่กว่าอีกใหญ่กว่านี้ใช่
ใช่ จริงเหรอ เห็นวิวทะเลไหมครับ ดูคน enjoy
แต่งหน้าสดมาก
ใช่น่าสนใจ กินเลย
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยมีข้าวต้มด้วย
ใช่ ดู breakfast สิ เราทาน breakfast กันเสร็จแล้วนะครับ เรามาเดินไปดูทะเลที่เขาหลักกันดีกว่าว่าทะเลเขาเป็นยังไง เย้ ทะเล เอาจริงบาร์เก้าอี้ฟินอยู่นะ โอ้ เช็คเอาท์ออกจากห้องครับ หลังจากภารกิจกิน breakfast เสร็จปุ๊บ <laughs> กลับมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนสักตื่นก่อนจะออกไปลันลาใหม่วันนี้ เนาะไปเช็คเอาท์บ๊ายบายครับห้องคืนนี้ขอบคุณนะครับที่ให้ที่พักอาศัย ไม่เอา เคลียร์ห้องเรียบร้อยไป
ระวังล็อกค่ะ
ไป นี่ครับ ร้านเรือขุดแร่เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหาร
ไม่ใช่เรือแรก
เรือขุดแร่ชื่อร้านเรือขุดแร่เอ้ยร้านดูน่ากินอยู่นะ
ซาลาเปาห่อหมก
เฮ้ย ของกินเยอะมาก
ไตปลาแห้งไทยเหมือง
ไหนเค้ก
ซ้ายมือค่ะ
โอ้ coconut cake เอเวอเรสต์
รู้แล้ว
ช็อกโกแลตเค้ก red velvet แอบน่ากิน coconut cake ก็น่ากินนะ
ชีสเค้ก
โอเคคิดว่าอาหารเราน่าจะได้ไม่นาน
โต๊ะข้างหลังด้วยนะโต๊ะข้างหลัง
ใช่เพราะทุกคนได้หมดแล้ว
ได้แล้วเหรอฉันไปดูดีกว่า
อ๋อ
อุ้ยถือว่าอาหารไวนะ
ใช่ไวอยู่นะโอเคกะเพรา ไข่ดาวสองฟอง
และนี่เป็นข้าวน้ำพริกโจรปลาทอดค่ะแล้วก็ห่อหมกเดี๋ยวเปิดก่อน
ร้านโจร รู้ไหมว่าทำไมต้องเป็นข้าวน้ำพริกโจร
ทำไมคะ
ไม่รู้เอาไม่รู้ทำไมต้องตั้งชื่อว่าโจรสำหรับโจรกินเหรอ
แล้วฉันจะรู้ไหมเดี๋ยวหาเดี๋ยวเปิด
เออ
Google ก่อนเดี๋ยวบอก
เออถามเดี๋ยวถามคนขายก่อนว่าน้ำพริกมัน
นี่ค่ะนี่ค่ะคนขายก็ไม่รู้ชื่อฉันไม่หลับ
ห่อหมก
น่ากิน
เออไปเสร็จแล้วเสร็จจากร้านหนึ่งแล้ว อร่อยไปมุ่งหน้าไป เรียนทำผ้ามัดย้อมโอเคถึงแล้ว บ้านท่าดินแดง ร้านก็เข้าไปลึกเหมือนกันนะ
ต้องติดริมใช่
ใช่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เราจะอะไรก่อน
เดี๋ยวถามเขาให้บางเขาจัดการเลย
อ๋อ
ได้เลย
คือเจ้าของเดียวกันใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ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 
ก่อนก็ได้
อ่ะโอ
นะ
มันย้อมก่อน
เคไป นี่วันนี้พาเด็กยูทูบเบอร์มา
เฮ้ย
ใช่ครับ
ใช่ทำคอนเทนต์
คอนเทนต์เดี๋ยวเราจัดเต็มให้เลย
อย่า
ได้เออ
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวทำผ้าทางข้างบนเนาะ
ตรงนั้นใช่ไหมคะเดินเดินไปได้
อ๋อ
พี่ทีเดิมเลยใช่ไหม
ไหมคะ
เดินไปก็ได้ครับ เดินขึ้นไป
เอา
เดินง่ายกว่า
เดินก็ได้ครับจะได้ถ่ายด้วยกัน
อ่าโอเค
ไปมูกับบังกี้ไปเลยครับ ที่บังกี้นี่นะ
อ่าบังกี้สวัสดีค่ะ
บางที่สวัสดีครับ
ไม่ใช่ลิงนะครับ
อ่ะ
บังกี้ ถ้าเกิดพายขยักมีคนพายให้ไหมอ่ะหรือพายเอง
มีคนพายครับมีสตาฟ
อ่า
อ๋อ แล้วมีคนส่วนใหญ่เขาพายเองไหมครับ
ส่วนมากมีคนพายเองไหม
ใช่มันถ้าเกิดมีคนพายเองไหมพวกผมอยากลองพายเอง
ได้ครับ
เหรอครับแต่ผมพายไม่เป็นนะ
ไม่ก็
มันจะล่มไหมมันจะจมไหมฮะ
มันไม่จมหรอกครับเราก็
ก็ไปไปมามาใช่ไหมฮะ
อุ้ยเธอเอาอย่างนี้ก็ให้คนพายให้คนนึงแล้วเธอก็ถือมาอีกอันนึงก็ทำเป็นพายด้วยช่วยกัน
เอาเหรอ
เออเก๋ไหมอย่างนั้นดีกว่า
อ่าอ่าสองลำใช่ไหม
เออเธอก็จะได้รู้สึกไม่เหนื่อยจ้ะ
ได้ feel
อ่าได้ feel โอ้
โอ้
เฮ้ย
ย
เหมือนเรารื้อฟื้นตอนสมัยเรียนเลย
เป็นยังไงเป็นผ้าอันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าเหรอคะ
โอ้ ได้
เอาได้
ได้ทำภาชนะกันดีกว่า
ใหญ่กว่านี้ครับ
อันนี้คือไม่ใช่สีผสมไม่ใช่สีย้อมผ้าใช่ไหมครับ
มันออร์แกนิกนะครับ
เป็นสีธรรมชาติ
ออร์แกนิกเลยเหรอ
ทุกอย่างนี่ออร์แกนิก
ดูนะคะเป็นสีธรรมชาตินะคะใกล้ๆเอาใกล้
โอ้ อันนี้มาจากต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นแสมครับ
ต้นแสมโอ้ต้นแสมทำสีขนาดนี้ได้เลยเหรอครับ
เอาใกล้ๆไหม เออนี่
วิธีการอันดับแรกคือเอาผ้าไปซักในน้ำเย็นก่อนใช่ไหมครับ
ไปล้างก่อนครับ
ไปล้าง
วิธีการทำของมันง่าย
อ่า
น่ารักจังเลยอ่ะ
ชอบลายไหนอ่ะฉันชอบลายหัวใจ
ฉันขอลาย abstract ที่ไม่ใช่ลายพวกนี้
จริงเหรอ
<laughs> มันจะ
เราชอบลายหัวใจ เป็นโรตีด้วยไหม
มันจะซักผ้าก่อน หัวใจนะคะจะออกเป็นยังไงนะคะลุ้นกัน
ของดาราหัวใจ เดี๋ยวมารู้กันว่าออกมาเป็นยังไง ดูแม่นางคนนี้บ้าง
ของฉันไม่ต้องถ่ายก็ได้
จริงเหรอ
จริง
ไหนดูตั้งใจทำเป็นลายอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ฟรีดอมเลยเหรอ
yeah
อืม
Freedom Style
yeah ถ้าทำเป็นสไตล์ฉันดูแล้วฉันน่าจะไม่รอด
เออ
ใช่ไหม เอาแบบนี้เลย
โอ้
ค่ะ
ผ้าสวยมาก
อันไหนลายอิสระคะ
นี่ครับในถุงนี้ครับ
ลายอิสระ
ลายอิสระ
หัวใจ
หัวใจหัวใจได้ไหมของเรา
อิสระอยู่นี่
เออ อันนี้คือของเราที่เราพับ
นี่ของเธอนี่ของฉัน
อันนี้คือของเธอลายอิสระเห็นไหม
ลายอิสระ
ดีใจไหมอิสระ
ดีใจ
อิสระไปไหน
เป็นคนอิสระ
เออขอบคุณครับได้เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว ผ้าเช็ดหน้าที่มีลายเดียวบนโลก ลายที่เราเป็นคนสรรสร้างเอง
ขอกุญแจรถด้วยเดี๋ยวฉันลืมอยู่ที่เธอ
เอ้าอยู่ไหนเนี่ย เหรอ
Next station ไปกระบี่เลยไหม
ไปกระบี่เลยโอเคไปกระบี่เลย
ใช่มันน่าจะไม่นั่นละเออ
ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
โรงแรมอะไรนะ
ไปเลยไป มาถึงอ่าวนางเรียบร้อยแล้วเรานอนพักโรงแรมชื่อว่าโคซี่นะครับก็โรงแรมก็โอเคดีโรงแรมดีครับผมก็โรงแรมหรูในระดับหนึ่งแหละก็พักได้แอร์เย็นสบายเตียงนุ่มน่านอนน้ำร้อนมี Wi-Fi ตอนนี้เรากำลังจะมาหามื้อค่ำกินที่ อ่าวนางว่าเราจะกินอะไรกันจริงๆอ่ะเมื่อกี้เห็นในซอยก็มีของน่ากินนะ ร้านนี้ Indian food
ใช่อยากกินอาหารอินเดียไหมล่ะแล้วฉันสั่งเบอร์เกอร์เธอกินอาหารอินเดีย
ไม่เป็นไร <laughs> อยากกินอาหารไทยอันนี้เหมือนร้านอาหารอีสานปะ ร้านตรงเนี้ย
เลยคืออาหารตามสั่งแหละ
เออเดี๋ยวดูเถอะร้านนี้ก็แอบน่ากินนะ
ได้อยู่เธอสั่งได้เลย
เออร้านนี้ก็อาหารไทย
เช่าหมูมะนาวที่หนึ่งแล้วก็ไปเอาเบอร์เกอร์โอเคไหม
โอเค
เธอเข้าไปสั่งเลยเดี๋ยวฉันตามไปนั่งนี่ก็ได้
หมูมะนาวผัดไทยอาหารฝรั่งก็มีนี่
แล้วแต่ไหนบอกอยากกินข้าว
หมึกชุบแป้งทอด เอ้ยแต่เราอยากกินเมนูอาหารไทยมากกว่านี่เอาเบอร์เกอร์ไง เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายก็มี
หมูใช่ไหม
เออเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย นั่งนี่เลยใช่ไหมได้
นี่แหละ
เออดี หน้าโรงแรมเลย เย้อาหารมาแล้วครับกะเพรา หมูมะนาวไข่เจียวกุ้งสับนี่มื้อค่ำ วันนี้ที่อ่าวนาง เรากินข้าวกันเสร็จแล้วหลังจากส่งนางกลับห้องเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เป็นเวลาที่ผมอยู่กับทุกคนคนเดียวไม่คือเวลาที่ผมอยู่คนเดียวกับทุกคนทีนี้เราจะมาเที่ยวอ่าวนางกันว่าตอนกลางคืนน่ะเป็นยังไงกันบ้างย่านนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับคือมีร้านอาหารอร่อยมีร้านเสื้อผ้ามีสปามีนวด คืออยากกินอะไรที่นี่มีครบเอาจริงปะ ที่เห็นมาแต่ละร้านนะครับร้านข้าวที่เนี่ยราคาก็ไม่แพงนะพอชั่นหนึ่งต่อหัวต่อคนต่อจานหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทก็ราคาก็ยังไม่ค่อยโหลดมากไม่ค่อยโดดมากแล้วก็ปริมาณที่ให้อะครับก็ค่อนข้างเยอะก็คือสั่งมาเซตหนึ่งอะไม่ว่าจะเป็นกะเพราหรือผัดไทยหรืออะไรก็ตามแต่ครับก็ อิ่ม กินอิ่ม mission ช่วงเย็นนี้ หาไอศครีมกินเพราะเห็นจาก Google บอกว่าเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาก็จะมีร้านไอศครีม homemade นะครับเดี๋ยวเรา ไปหาไอศครีมกินกันเราเป็นเด็กน้อยใสๆเราต้องกินไอศครีมจริงไหม เมื่อกี้เราเห็นไอติมอยู่ร้านหนึ่งละร้านอยู่ฝั่งตรงข้าม ถ้าขากลับไม่มีไอติมกินเราก็จะมาแวะร้านตรงข้ามกินนั่นแหละให้ feel เหมือนอยู่แบบ LA ปะ ลาสเวกัสปะ <laughs> ไม่รู้ตอบไม่ได้ว่าเราก็ไม่เคยไป แต่วันนี้เราจะกลับดึกไม่ได้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีนัดไปเที่ยวเกาะพีพีแต่เช้าเจอแล้วร้านนี้สแกนจ่ายได้ไหมครับอ๋อสแกนจ่ายได้โอเคดีจังร้านไอติมร้านนี้เราตามหาอันนี้ทำเองเลยหรือเปล่าครับอ๋อไอติมน่ากินมากไอ้ถ่ายได้ใช่ไหมครับ อ๋อไอติมน่ากินมาก เอาอะไรดีเอาเป็นสกู๊ปแล้วกันครับเอาอันไหนขายดีสุดครับ
จะเป็นตัว Biscoff ครับ
Biscoff อ๋อ Biscoff ชีสเค้กใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเป็น cookie and cream แล้วกันครับเอาเป็นหนึ่งถ้วยครับนั่งข้างในได้ใช่ไหม โอเคครับ สแกนจ่ายครับ โอเคร้านที่เราตามหา ขอบคุณครับ โอเคนั่งนี่ก็ได้ครับ มาถึงแล้ว ทานไอศครีมรสชาติที่ผมชอบมากที่สุดในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลก็คือ Cookie and Cream นี่ครับ Cookie and Cream ชิมสิ อร่อย ชื่อร้าน Scoop and Bean ก็อยู่หน้าหาดเลยนะครับ ถ้าเดินมาก็ ถึงหาดแล้วก็เลี้ยวขวาก็เดินมาสักระยะหนึ่ง ก็จะถึง แต่ถ้าหากว่าอยู่จากโรงแรมที่ผมนอนอยู่ก็เดินประมาณ1กิโล Google บอก ระหว่างกิน ผมขออนุญาตจบทริป Day 1 แค่นี้ก่อนดีกว่า คลิปนี้อาจจะรวมถึงที่เราเดินทางจากกรุงเทพมาลงที่ภูเก็ต แล้วก็นอนที่พังงาหนึ่งคืน แล้วก็การได้เที่ยวได้พายเรือคายัก แล้วก็ได้ทำผ้ามัดย้อมวันนี้ครับ แล้วก็ได้มาหาข้าวกินมื้อค่ำที่ไหนนะคือชื่อละ อ่าวนางเห็นไหมเป็นคนชอบขี้ลืม เป็นคนขี้ลืมจริงนะจบคลิปไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายแล้ว EP หน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ